ลำลูกกาคลอง4มีดีที่เทอเรส 2 ห้องน้ำ 3 ห้องนอน ผ่อนเริ่มเพียง 7,000 ซ้ายมือของพวกเราก็จะเป็นตลาด KC ลำลูกกานะครับ ก็ตลาดนี้ก็ขึ้นชื่อเรื่อง ของกินครบวงจรเลยนะครับ ร้านทองร้านทุกอย่างฮะ ชุมชนเป็น community เลยนะฮะ ก็จับจ่ายใช้สอยได้อย่างตามอำเภอใจเลยนะฮะ ทั้งแท็กซี่ทั้งพี่วินเอ่ยมีให้ครบจบเลยที่ปากซอยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่บ้านนี่ไม่เหงาแน่นอนครับ มาครับ มาดูภายในตัวบ้านกัน
คลอง4ถ้าเกิดว่าขยับถอยหลังอีกนิดนึงก็จะเป็น ถนนรังสิตนครนายกคลอง4นะฮะก็ ว่าด้วย location ของบ้านหลังนี้แล้วนะฮะเดินทางค่อนข้างสะดวกเลยแหละจะเข้ากรุงเทพ หรือว่าจะไปน้ำตกไปสูดอากาศโอโซนเขาใหญ่นะฮะนครนายกโอ้โห แค่ปากซอยนะครับพี่ๆหรือว่าพี่ๆจะเดินทางไป ช้อปปิ้งที่ห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็ไม่ไกลนะฮะอยู่ในรัศมีที่เดินทางไม่เกิน 30 นาที บ้านหลังนี้นะอยู่บ้านรุ่งเรืองเฮ้าส์1นะฮะก็พี่ๆหลายๆท่านที่กำลังมองหาบ้าน ถนน main หลักเส้นนี้อยู่นะฮะเจ๊หมก็อยากให้พี่ๆได้พิจารณาเป็นอีกหนึ่งหลังตัวเลือกนะฮะเห็นไหมครับว่าหน้าบ้านนะครับโถงโรงจอดรถเราปูกระเบื้องให้ทั้งหมดเลยนะฮะก็สามารถจอดรถได้2คันนะถ้าเป็นอีโคคาร์นะครับชุดปั๊มลมปั๊มน้ำแถมให้ทั้งหมดเลยนะฮะจากแบรนด์ดังเลย ในส่วนของตัวหน้าบ้านเห็นไหมฮะน่ารักมูจิ มีโคมไฟน้อยๆให้โอ้โหอารมณ์คาเฟ่นะฮะแถมประตูเป็นโค้งมนรับกับตัวหน้าต่างมูจิโอ้โหน่ารักตะมุตะมินะฮะมาดูภายในตัวบ้านกันว่า renovate อะไรให้บ้างนะครับ ภายในตัวบ้านนะโถงโอ้โหมะลักกักมากแบ่งโซนเอานะครับว่าจะจัดเป็นโซนใดๆแล้วแต่เลยนะฮะแล้วก็ขยับมาอีกนิดนึงก็จะเป็นโซน หน้าห้องน้ำนะฮะพี่ๆจะทำเป็นโซนเก็บของก็ได้หมดเลยนะฮะโซนนี้นะหรือว่าจะหาเป็นพวกชุดโต๊ะมานั่งทานข้าวตรงนี้ก็ได้เลยไม่ติดนะฮะห้องน้ำมาดูกันว่าต่อเติมอะไรให้บ้างนะครับ rain shower ไซส์ใหญ่เลยนะฮะสุขภัณฑ์ทุกชิ้นป้ายแดง จัดให้นะฮะแล้วก็ขยับมาอีกนิดนึงก็จะเป็นโซนเคาน์เตอร์ครัวโอ้โห ครัวไซส์ใหญ่นะ เคาน์เตอร์ครัวตัว I เลยนะฮะมีก๊อกสวิตให้ บาน sink แล้วก็หลุมแก๊สนะฮะก็วางเตาแก๊สก็จะได้แฟลตกับตัวเคาน์เตอร์นะฮะพัดลมดูดอากาศติดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ด้านซ้ายมือก็จะมีห้องอเนกประสงค์นะฮะห้องอเนกประสงค์ก็ สามารถรับลมชิลๆหลังบ้านได้นะฮะทำเป็นห้องซ้อมดนตรีได้หรือห้อง ทำคอนเทนต์หรือทำเป็นห้องสตูดิโอน้อยๆได้นะห้องนี้ก็ถือว่าไม่เล็กนะจัดเป็นห้องสตูดิโอได้เลยห้องนี้ว้าวสุดๆแล้วก็นี่ครับลมชิลตลอดเลยนะข้างหลังเป็นแบบว่าเป็นทุ่งนะฮะเป็นพื้นที่ป่าข้างหลังนะฮะก็ชิลได้เลยนะฮะเปิดเป็น outdoor แทบไม่ต้องเปิดแอร์เลยนะลมปะทะตลอดไปครับไปดูชั้น2กัน อันนี้ก็จะเป็นมุมที่มองไปด้านหน้าบ้านนะ ความโอ่โถงนะ ช่วงฝ้าหลังคานี้สุดมือเลยนะฮะ ให้ความรู้สึกไม่กดทับอยู่ได้ทั้งวันแบบชิลๆเลยนะ มุมนี้ก็จะเป็นมุม โซน โถงระหว่างห้องนอนห้องที่2แล้วก็ห้อง master นะฮะก็จะเป็นมุมตรงนี้ซึ่งมุมตรงนี้พี่ๆจะหาชุดโต๊ะสัก2ที่วางตรงนี้ ก็ได้นะฮะไม่ติดลงตัวเดินเหลือๆนะครับเอาไว้สอนกันลงกันบ้านลูกตรงนี้ได้เลยนะฮะประดับโคมให้เรียบร้อยนะครับ ห้องน้ำแชร์ร่วมกันนะห้องน้ำชั้น2นะครับสุขภัณฑ์ทุกชิ้นป้ายแดงทั้งหมดห้องน้ำชั้น2พื้นที่เขาจะกว้างกว่าชั้นล่างนะครับ ส่วนห้องนอนห้องที่2นะครับก็จะอยู่ในส่วนของด้านหลังของตัวบ้านนะครับได้ไซส์กว้างนะแล้วก็ ที่ recommend สุดๆเลยก็คือระเบียงนะครับซึ่งปกติ Townhouse Renovate ที่เจโฮม มารีวิวให้พี่ๆได้ชมกันนะฮะ ระเบียงข้างหลังเนี่ยจะแบบจิ๋วมากหรือว่าเป็น slab ออกมาเอาไว้วางพวกคอมเพรสเซอร์แอร์ได้อย่างเดียวนะฮะแต่อันเนี้ยเราสามารถใช้ชีวิตประจำวันตรงเนี้ยใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้เลย ตากพงตากผ้าเอ่ยไม่ต้องไปตากให้เกะกะหน้าบ้านละนะฮะ เพื่อนบ้านมองมาก็จะได้มีความเรียบร้อยนะฮะหรือว่าช่วงเย็นๆนะมานั่งชิลปาร์ตี้ตรงเนี้ย โอ้โห good feel สุดๆนะฮะวิวข้างหลังเป็นพื้นที่ป่าโล่งสีเขียวเลยนะพื้นที่เนี่ยกว้างนะโอ้โหสะใจเลยครับ พี่ๆหลายท่าน น่าจะชอบมุมเนี้ยซึ่งเจโฮมชอบมากๆนะฮะการที่มีพื้นที่เปิดโล่งแล้วมี terrace แบบนี้มีหลังคาคลุมให้เรียบร้อยนะฮะ ไม่โดนแดดนะฮะอยู่ช่วงกลางวันได้แบบชิลๆเอื่อยๆสบายๆเลยฮะใช้ชีวิตอย่าง slow life ได้เลยนะฮะ มาดูห้อง master กันว่าไซส์จะว้าวกว่าห้องนอนห้องที่2ไหม มาเลยห้อง master นะ นี่เลยห้อง master โอ้โห กว้างนะ พี่ๆที่นอนห้องนี้นะเผื่อมี baby เตียง baby วางปุ๊บ เตียง king size วางปุ๊บ มุมนี้ก็เป็นมุมอะไร armchair หรือมุมโซฟาน้อยๆหรือชุดโต๊ะทำงานวางตรงนี้ ลงตัวนะครับลงตัวพื้นที่เหลือๆกว้างๆเลยนะฮะ นอนเฝ้าลูกตรงนี้ก็ยังมีพื้นที่เหลือๆนะครับวิวก็จะเป็นวิวเพื่อนบ้านหน้าบ้านนะฮะโอ้โห work สุดๆนะครับ location ถือว่าไม่เป็นรองหลังอื่นๆเลยนะฮะแล้วก็ราคาว้าวสุดๆด้วยนะครับคุณสมบัติรายได้นะครับว่าพี่ๆชอบละปิ๊งหลังนี้นะฮะ location อยู่ถนนสวัยประชาราษฎร์นะครับลำลูกกาคลอง4เข้าเมืองสะดวกขึ้นมอเตอร์เวย์ได้หมดเลยนะฮะสะดวกสุดๆทักเจ๊โฮมมานะครับเจ๊โฮมขอคุณสมบัติรายได้หลังนี้นะฮะ 15,000 บาทขึ้นไปก็เป็นเจ้าของบ้านสวยๆหลังนี้ได้แล้วนะครับหลังนี้อยู่โครงการรุ่งเรืองเฮ้าส์1นะครับพื้นที่ 20.30 ตารางวาเลยนะครับ renovate ให้ 100% ทักเจ๊โฮมมาฟรีทุกค่าใช้จ่ายสวัสดีครับ